ขอความสุขสวัสดี ความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีต่อท่าน ผู้ฟังทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ในชีวิตของเรา ทุกวัน โบราณท่านสอนไว้ว่า อย่าพยายามทำคนอื่นให้เหมือนใจเรา เพราะเราก็ทำให้เหมือนใจคนอื่นไม่ได้ ถ้าหวังพึ่งแต่คนอื่นให้ระวังจะต้องกลืนน้ำตาตัวเอง ถ้าหาความสุขจากความมัวเมา ท่านกำลังจับเงาในกระจก ถ้ามีแต่ความมัวเมาเพลิดเพลิน จะได้พบความปวดร้าวภายหลัง ถ้าทำความดีแล้วดังเดียวก็ถูกเกลียดชังเพราะความชั่ว ถ้ามัวเมาเอาแต่ดังชีวิตจะพังเพราะชื่อเสียเป็นต้น อธิบายโดยย่อว่า ถ้าเรา พยายาม ทำคนอื่นให้เหมือนเราเนี่ย มันจะทำให้เรานั้นเกิดความลำบากใจ เพราะคนอื่นบางครั้งไม่ได้เหมือนเราทุกอย่าง บางทีเราอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนเรียบร้อยคนอื่นไม่เรียบร้อยเราเป็นคนชอบสะอาดคนอื่นไม่ชอบสะอาด เราเป็นคน เจ้าระเบียบคนอื่นไม่ใช่เป็นคนเจ้าระเบียบ เราเป็นคน ทำอะไรไม่มักง่ายแต่คนอื่นทำอะไรมักง่ายเป็นต้น ก็จะทำให้เรามีความทุกข์ได้ แม้แต่ ตัวเราเอง ใจเราเอง ก็ ทำไม่ถูกใจคนอื่นเหมือนกัน เราก็ต้องคิดเอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจเราไปใส่ใจพ่อแม่ โดยเฉพาะ เวลาเราอยู่กับครอบครัว จะในฐานะอะไรก็ตาม ถ้าทุกคนต่างปรับ นิสัยอัธยาศัย ความชอบ ความไม่ชอบเข้าหากัน ครอบครัวก็จะเป็นความครอบครัวที่มีความสุขได้ง่าย เพราะทุกคนนั้นต่างหวังพึ่งกัน พอหอมปากหอมคอ ไม่หวังพึ่งกันมาก ในทุกเรื่อง อย่างเช่นสามีหวังพึ่งภรรยามากเกินไปก็ต้องเสียใจในบางครั้ง ภรรยาหวังพึ่งสามีอย่างเดียว ก็อาจจะต้องเสียใจ อาจจะต้องกลืนน้ำตาตัวเองทุกวันทุกวันได้ คือทุกคนต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า สามีหาภรรยาหาผัวหาบเมียคอนอะไรประมาณนั้นคือต่างช่วยกันหา ต่างช่วยกัน ดูแลครอบครัวให้มีความสุข มี พระบาลีท่านได้กล่าวเอาไว้เป็นแปลเป็นไทยว่า บรรดาเป็นมิตรในเรือน ภรรยาก็เป็นมิตรในเรือน สามีเป็นที่พึ่งได้ในบางครั้งบางคราว เราก็อย่าพึ่งในทุกเรื่องภรรยาก็เช่นเดียวกัน ถ้าทุกคนต่างพึ่งกันอาศัย ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนั้นดี ท่านทั้งหลาย หลายเรื่องในชีวิตของเรานั้นมันไม่มีอะไรได้ดังที่ใจเรานึกเลยนะ สมมติว่าเรา ตั้งใจจะไปทานอาหารร้านหนึ่ง แบบนี้เราชอบมากเลย พอเข้าไปนั่งปุ๊บเห็นโต๊ะอื่นเขาทานน่าอร่อย แรกๆว่าจะไปทานลาบพอเห็นโต๊ะข้างๆทานข้าวเหนียวส้มตำน่าอร่อย หน้าตามันให้ฟิวมันให้เอาไปสั่งข้าวเหนียวส้มตำกินเฉยเลย ลืมที่จะไปสั่งลาบประมาณนั้น อารมณ์อะไรนะ อารมณ์ มันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปได้ง่ายเราปรารภเรื่องโน้นเรื่องนี้พอเอาจริงมันไม่ใช่อ่ะมันเปลี่ยนไปง่าย เขาอยากจะให้เรานะปรับชีวิตตัวเอง ไปตามสถานการณ์อย่าไป ขีดอย่าไป สร้างกำแพงใจตัวเองให้มันมากเกินไป อย่างลูกหลานหลายคนเวลามาทำบุญที่วัดหลวงพ่อ อ้าว หลวงพ่อรู้จักหนูตั้งนานแล้วตั้งนี่ปาเข้าไปจะ40แล้วเหรอ40แล้วหลวงพ่อ หลวงพ่ออย่าถามสิว่าหนู40แล้วอ้าว ก็มาทำบุญกับหลวงพ่อตั้งแต่อายุ20ปานนี่40แล้วเลยก็ใช่หลวงพ่อยังไม่แต่งงานอ้าวทำอะไรอยู่ไม่แต่งงานเนี่ยทำไมไม่บวชเป็นชีซะเลยเขาเลยหัวเราะ มันหาคนที่ใช่อ่ะมันคนที่ใช่มันไม่เจอคนที่เจอมันไม่ใช่อ่ะหลวงพ่ออ้าว หลายคนด้วยทั้งผู้หญิงผู้ชายก็บอกว่า ลูกเอ้ยชีวิตคนเรามันไม่แน่หรอก บางครั้งเราว่าคนที่ใช่แต่งงานกันไป คบกันมาตั้ง20กว่าปีแต่งงานไปไม่ถึงปีก็เลิกกัน คนที่ ไม่ได้เป็นแฟนอะไรกันเลยเจอกันไม่นานก็แต่งงานกัน จนมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองก็มีมันไม่แน่ชีวิตคนเรา เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลูกหลานนะ อะไรก็ตามที่เรา มั่นใจเราทำไปเถอะ เราหาความสุข เกิดจากสติ เราไม่หาความสุขเกิดจากความมัวเมา ความสุขอันเกิดจากสตินี่ดีนะ หลายเรื่องด้วยความสุขเกิดจากสติเนี่ย ใช้เงินมีสติเราก็ไม่ได้ใช้เงินมากเงินมันก็เพิ่มขึ้นมีสตินั่นเป็นความสุขนะ เรา มีสติในการทานอาหารนี่ทานไปมันจะอ้วนแล้วไม่ทานมากพอละ ไม่นานสุขภาพเราก็ดีมันก็มีความสุขใช่ไหม มันก็มีความสุขเพราะฉะนั้นอย่าตามใจตัวเองอย่ามัวเมาในการกินอย่ามัวเมาในการเล่นอย่ามัวเมา ในหลายๆเรื่อง คือเราเผลอสติมันก็ทำให้เรามัวเมาหลงละเลงได้ เพราะฉะนั้น ได้หลายอย่างในร่างกายเราเนี่ยเราก็อย่าไปมัวเมามากเกินไปเอ้ยทำไมเราหล่อเนาะเอ้ย หล่อเลือกได้สวยเลือกได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำให้เราหลงตัวเองเราหล่อด้วยรวยด้วยเป็นคนหนูด้วยเป็นไฮโซไฮซอด้วย แล้วเอาไป เอาความหล่อความสวยเราไปเช็คเรตติ้งดูซิอะไรประมาณนี้ไม่นานเจอดีเข้าให้นะ เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกหลานหลายๆคนหลวงพ่อรู้จัก ลูกหลานหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดรู้จักลูกหลานทุกสาขาอาชีพเลย มันก็ทำให้ รู้จักว่าคนที่มาทำบุญกับหลวงพ่อนั้นเนี่ย มีความทุกข์แบบไหนส่วนมาก ก็มีความทุกข์ เศรษฐกิจสังคม นี่แหละส่วนมากไม่มีใครพูดเรื่องการบ้านการเมืองหรอกส่วนมากปัญหาเศรษฐกิจสังคมเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องครอบครัวนั่นแหละ ก็ดีลูกหลานบางคนเข้าวัดแล้วรู้สึกสบายใจหลวงพ่อเติมแบตหน่อยมาไหว้พระ มาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อรู้สึกสบายใจกลับบ้านดีกว่าอะไรเงี้ยบางทีคิดถึงหลวงพ่อ ก็เปิดคลิปหลวงพ่อฟังบ้างนิดหน่อยคือมันไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นลูกหลานทุกคนนะ ให้พยายามมีสติ ในการใช้ชีวิตในทุกเรื่อง แล้วเราก็จะมีขวัญกำลังใจ ในการดำเนินชีวิตต่อไป ทุกข์ก็ขอให้มีสติ อย่าทุกข์มากจนเกินไป สุขก็ขอให้มีสติอย่าหลงละเลงในความสุขเกินไป ให้ มีความภูมิใจว่า เราเกิดมาชาตินี้ ได้ทำความดีเพื่อตัวเองทำความดีเพื่อผู้มีพระคุณ พูดเรื่องผู้มีพระคุณวันก่อนมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งถามว่าหลวงพ่อ พ่อแม่หนูไม่เคยเข้าวัดเลย หนูชวนมาก็ไม่มา ไปทำไมเสียเวลาเสียเงินด้วยอ้าว หนูบอกว่า ขอหนูทีละเป็นหมื่นเลยนะหลวงพ่อไปเล่นไพ่ไป พ่อก็ขอเงินหนูไปเที่ยวผู้หญิงแม่ก็ขอเงินหนูไปเล่นไพ่อย่างเงี้ยหนูเครียดมากเลย เห็นพ่อแม่คนอื่นเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมหนูดีใจมากพ่อแม่หนูคนละเรื่องหนูแล้วหนูด่าพ่อนี่ผิดไหมเองก็มันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าไม่ได้ด่าด้วยคำหยาบไงเตือนสติเขาไม่ผิด พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้อยู่ว่าลูกคนใด ถ้าจะตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ถ้าตั้งพ่อไว้ใน ฐานะเป็นพระราชาเป็นพระเจ้ากพรรดิตั้งแม่ไว้ในฐานะเป็นพระราชินี ก็ไม่ได้ชื่อว่าทดแทนบุญคุณท่าน หรือลูกคนใด ให้พ่อถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนไหล่ข้างขวาให้แม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนไหล่ด้านซ้ายตลอด100 ปีก็ยังไม่ได้ชื่อว่าสนองบุญคุณ แต่ลูกคนใดแนะนำพ่อแม่ผู้ไม่มีศีลให้มีศีลแนะนำพ่อแม่ผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาในพระศาสนาแนะนำพ่อแม่ผู้ไม่มีปัญญาให้มีปัญญาเนี่ยลูกคนนั้นได้ชื่อว่ามีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ดีเนาะหลวงพ่อเนาะ งั้นหนูก็ จะพยายามจ้างเขามาวัดได้เลยจ้างมาเลยลูกเหมือนเศรษฐี ในครั้งพุทธกาลก็มีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีหลายคนในครั้งพุทธกาลจ้างลูกไปฟังเทศน์ก็มีเยอะแยะ จริงหลวงพ่อ วันไหนหนูก็จะชวนแม่มาวัด จะไม่ได้ชวนแม่ว่าหนูจะ พาแม่มาเที่ยวแต่หนูก็จะแวบเข้ามาแล้วก็ทำบุญหลวงพ่อก็คุยหน่อย ทุกวันนี้พ่อแม่ เด็กผู้หญิงกลุ่มนั้นนะก็เข้าวัดฟังเทศน์มีความสุข เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอันใดที่มันดีรีบทำไปเถอะนะ ก่อนที่เราจะได้ไม่ได้ทำนะในท้ายคลิปนี้ครับทุกท่าน มีกำลังกายกำลังใจที่สมบูรณ์แข็งแรงมั่นคง มีความสุขในแต่ละวันละวันเจริญพร